สวัสดีค่ะทุกคนมาลินีมาแล้วนะคะ แอบ spoil เมนูก่อนค่ะ วันนี้เมนูของเราก็คือแซ่บไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
ช่วงหลังๆนี่ข้ามกำแพงเมืองจีนไปนะคะ โดนผู้ชายจีนตกค่ะ
ค่ะ
ในซีรีส์จีนก็จะเห็นหลายๆฉากนะคะพระเอกกับนางเอกนี่ก็ชอบกินหม้อไฟกันจังเลยค่ะ คิดว่าหม้อไฟที่เขากินก็น่าจะเป็นหม่าล่าเลยค่ะคิดเอาเองนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ทำการต้มเส้นบุกนะคะ เส้นบุกนี้เราก็จะแช่เอาไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหมูสับลงไปผัดกับซอสหม่าล่าค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาลินีใช้น้องหม้อใบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้จังหวะผัดซอสหม่าล่ากับหมูสับนะคะ
ค่ะ
รู้สึกได้ถึงความลื่นของหม้อเลยค่ะ หม้อทรงกระทัดรัดดีไซน์สวยค่ะ
ค่ะ
แต่ข้างในความจุถึง
ค่ะ
สองจุดห้า ลิตรเลยนะคะ ก็คือกินกับพ่อบ้านใจกล้าจุกๆเหลือๆกันไปเลยค่ะพ่อบ้านใจกล้านักชิมก็คือรีบพุ่งตัวมาเลยนะคะ
ค่ะ
อาสาเป็นคนกินให้ก่อนค่ะ อารมณ์แบบเป็นฮองเฮาแล้วมีขันทีมาคอยชิมให้ก่อนนะคะ เขาบอกว่ารสชาติผ่านนะคะ ใส่ผักแล้วก็ใส่เห็ดได้เลยค่ะ น้ำซุปก็คือมีความหอมมากเลยนะคะ
ค่ะ
เข้มข้นสุดๆค่ะ น้องหม้อที่มาลินีใช้วันนี้เป็นของ
ค่ะ
HANABISHI นะคะ หม้อทรงนี้กำลังมาแรงเลยค่ะสีขาวมินิมอลสุดๆนะคะ
ค่ะ
ตัวมือจับก็จะเป็นสีไม้ค่ะสามารถปรับความแรงของไฟได้สองระดับนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับหม้อที่มาลินีเคยใช้นะคะขนาดภายนอกอาจจะเท่าๆกันแต่ว่าความจุของหม้อใบนี้ก็จะเยอะกว่าค่ะหม้อนี้พ่อบ้านใจกล้าอาสากินหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มาลินีแสบท้องนะคะ
ค่ะ
วันนี้ท้องไส้ไม่ค่อยจะดีค่ะ ก็เลยมาหุงข้าวแล้วก็ทำไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ
ค่ะ
ก็จะใส่พริกหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ Back to basic มากเลยนะคะ
ค่ะ
อาหารง่ายๆที่อร่อยและอยู่ท้องค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคนจะตามน้องหม้อของ
ใคร
HANABISHI ไปหาตำกันได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ
ไป
ใช้ทอดก็ได้ใช้ต้มก็ดีน่ารักมินิมอลไม่ไหวค่ะ
ค่ะ